สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้นะครับพรานสิงห์นะฮะจะพาไป
ดักหนูครับ
ดักหนู
ดักหนูพุก
เดี๋ยวใช้อะไรบ้าง
ที่ ใช้ ไอ้ถ้านั่นเขาก็เรียกว่าวงเดือน
6 เดือน
ครับ
แต่สูตรนี้เห็นบอกว่าไม่เหมือนใครนะ
ครับไม่เหมือนใครครับสูตรผมเองธรรมชาติผมหากินอย่างนี้เหยื่ออ่อยก็คือปลาเค็มเราที่ตากแห้งนี่แหละครับ
หรือ ได้ไหม เดี๋ยว
นั่นแหละปลาเค็มที่เราตากแห้งปลาช่อนเรานี่แหละตามคลองนี่แหละที่วานแหได้ก็เอามาตากแห้งไว้ ครับเราเอามาตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็มาเหน็บ
ฟังเอานะครับ
เนี่ยมันกินอ้อยอยู่ตรงนี้ครับ มันกัดอ้อยล้มระเนระนาดเลยเห็นไหม
ไหนมันเป็นยังไงลุง
ฮะ
ดู
เนี่ยดูที่รอยมันกัดอ้อยครับนี่นี่นี่
ดูหน่อยขอชม
ดูเลยครับนี่นี่
ที่เขาหาเนี่ยเขาหายังไง
นี่นี่ครับนี่
อ๋อ
ขอโทษ นี่ครับ มันกัดอ้อยครับนี่นี่นี่
อ๋อที่เขาหากันอย่างนี้เหรอ
นี่ ครับนี่ครับ
อ๋อที่เขาตัดอ้อย
ครับ
อันนี้คือ
ที่หนูมันมาหากินอ้อย
แล้วมันจะวิ่งมาทางนี้ตลอดไหมล่ะ
นี่นี่มัน มีทางวิ่ง
ลุงมีอะไรแนะนำเลยเด้อครับ
นี่ครับ
เผื่อ
ใช้เหยื่อปลาเค็มเราเนี่ยแหละ
พี่ๆน้องๆเขาอยากจะ นำไปใช้ก็ลองดูนะ
นี่ นี่ใครจะเอาสูตรผมก็ลองดูเด้อไม่พลาดครับถ้ามันมาได้กลิ่นมันจะมาหาทันทีเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เราก็ดักไว้ครับนี่ วางไว้เราพยายามมัดไว้นะครับเดี๋ยวหมามันคาบหนี
เอานะครับ
นี่ครับ
อันนี้ เขาเรียกว่าดัก
นี่
มัดไว้
มัดไว้แล้วก็
แล้วก็
พรางข้างบนครับ เดี๋ยวนะครับ
เนาะไปต่อครับไปต่อ
ดูครับรอยมันกัดอ้อยโอ้โหชุลมุนเลยนี่ครับ นี่เราก็ดูทางมัน วิ่งมันกัด กินอ้อย มันก็จะมีทางเขาวิ่งอยู่
อันนี้ถือว่ามันหนาแน่นไหมไอ้หนูเนี่ย ไอ้ที่เห็นแบบเนี้ย
นี่ ดูเลยครับนูน จนเตียนเลยเห็นไหมนุ่นเห็นไหมนี่กัดอ้อยจนเตียนหมดเลยครับ นี่แหละ โอ้กลิ่นปลาเค็มนี่หอมมาก มันได้กลิ่นมันเอาแน่ครับ นี่
ขนาดได้กลิ่นก็ยังอยากจะเอาไปย่างกับข้าวร้อนๆเลย
<laughs>
อยู่กับแกเนี่ยผมมีความสุขเลย แกชอบหาอะไรทำแบบ ที่มันแปลกๆอ่ะ
คน
คือแกทำไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะ เพราะอะไรเพราะว่าประสบการณ์
นี่คือประสบการณ์ครับ ครับวางไว้ ตรงที่เขาตัดอ้อยนั่นแหละ แล้วก็มัดไว้ นี่แล้วเราก็พรางไว้
พรางครับ มีการพรางตัว
พรางไม่ให้เห็นแสงเข้า ครับเสร็จแล้วอันที่สองครับ
น่าจะเห็นอยู่ โอเคนะ
เราต้องผูกไม้ไว้ด้วยครับเดี๋ยวมันลืม ผูกไม้ นี่ไม้ผมเอาถุงพลาสติกนี่แหละครับ นี่
ง่ายๆ
ง่ายๆเราถึงจะจำได้ว่าเราไว้ตรงไหนบ้างครับ หน่วยงั้นมันจะลืม เดี๋ยวหายหมด
หมายครับอย่าเผลอไปเดินเหยียบนะครับ
ถ้าท่านเหยียบโอเคเลย
<laughs> ไม่อยากจะพูดว่า น้ำอะไรจะไหล <laughs> โอ้
ทางอยู่แต่มันไม่
คือบอกตรงๆเนี่ยว่า พรานสิงห์เนี่ยนะ แก ไม่เคยมีใครมา ถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยแกเป็นคนที่ชอบทำคนเดียว อยู่คนเดียวแกก็ไปของแกนี่แหละนะแต่วันนี้คือ มีโอกาส ขอความรู้
ครับ โอ้เจอแล้วครับนี่มันกินตรงนี้ด้วย
เจอแล้ว มุดไปครับมุด
อ้าวนี่โอ้สดสดร้อนร้อนเลยนี่ โอ้โหนี่
เป็นยังไงอ่ะมันสดๆร้อนๆเป็นยังไงี
น่นี่นี่นี่สดสดเลย
ฮะฮะฮะ ดูดิ
นี่ โอ้โหกินเมื่อคืนนั่นนี่
กินเมื่อคืนเอาดูด้วย
นู่นทางนู่นด้วย
เอาดูด้วยครับ
โอ้
โอ้งานเข้าแล้ว
โอ้
อ้าวละ
โอเคโอเค
นี่ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ ผมบอกตรงๆเลยนะแต่ก่อนไม่เคยได้สนใจหรอกครับ แต่เผอิญว่าแหมทำไมแกหาได้แบบ ทุกวัน เนาะ
ได้ผัดทุกวัน
เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ครอบครัว
นี่แหละครับครอบครัวค่อยประหยัดไอ้ต้นทุนเราซื้อกับข้าวตามตลาดแวะตลาดห่างจากตลาดหน่อยครับนี่
ได้ กิน
พอได้ห่างตลาดห่างร้านค้าหน่อย
มาดูเทคนิคอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้คือ โอเค
นี่ครับวางไว้เลยมันต้องผ่านตรงนี้ครับนี่ โอเคเลยครับ
มั่นใจไหม
ครับ
ยังไงก็โดน
โดน
โอ้โหไม่อยากจะพูด
<laughs>
<laughs> เจ็ดพูดแล้วพูดแล้วแห่ เอาเลยครับตามสบายวันนี้แกเปิด
เนี่ยเปิดวิธีให้หากินเหมือนผมเด้อ จะได้เลี่ยงตลาดหน่อย <laughs> เดี๋ยวเช้าก็ตลาดเย็นก็ตลาดไม่ไหวนะครับ
ว้าว
นี่มันมีอยู่ป่าหญ้าคาทางนู้นครับ เดี๋ยวผมจะไปทางนู้น การถ่ายทำก็น่าจะยุติตรงนี้ครับ ผมจะไปคนเดียวอยู่นู่น
<laughs> เดี๋ยวรอบหน้าแล้วกันวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอ
ครับ ครับ เอาแค่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูว่า
มันจะอึบไหม
ผลงาน โอเคโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับลุงขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผม